ไง ฉันชื่อว่าพาวล่า อายุ 16 ค่ะ และเอาจริงๆนะ ชีวิตในโรงเรียนของฉัน คือความเสื่อมเสียแบบต่อเนื่อง เหตุผลคือแบบนี้ ตอนฉันเพิ่งย้ายโรงเรียนเมื่อ 2-3 ปีก่อน ฉันคิดนี่ไงจุดเริ่มต้นใหม่ ฉันจะเป็นสาวสุดเท่ของห้อง และลืมไปว่าชีวิตเคยน่าเบื่อขนาดไหน ฉันสวมเดรสตัวเก่งและทำผม แต่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันเดินสวยออกจากห้องน้ำรู้สึกเหมือนเดินบนพรมแดง แต่ตลอดเวลานั้น ฉันมีกระดาษทิชชู่ชิ้นยาวติดรองเท้าอยู่ ฉันไม่รู้ตัวเลยจนได้ยินเสียงคนทั้งห้องหัวเราะเยาะ มีคนถ่ายเอาไว้ด้วย และวิดีโอก็เป็นไวรัลอย่างไว ฉันอยากจะเป็นที่ชื่นชมแต่กลายเป็นสาวทิชชู่ไปแทน พวกเด็กป๊อปเขี่ยฉันไปอยู่ฝั่งพวกเหยทันที และฉันก็ต้องทำตัวให้ชิน จากวันนั้นมาฉันก็หันมาทำตัวเงียบและหงิม หงิมไปหน่อยด้วยเอาจริง พ่อแม่ฉันชอบบอกว่าพอลล่าลูกเคยเป็นผู้นำนี่นิสัยนั้นไปไหนแล้วล่ะ กลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เหรอ นั่นทำให้ฉันหงุดหงิดมาก ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณนะพ่อ หนูไม่ต้องการคนมาช่วยซ้ำเติมว่าหนูพลาดหรอก เล่าแบบสั้นๆ ฉันมีเพื่อนแค่2คน ชาลีกับลิซ่าเป็นพวกนอกคอกเหมือนฉัน ชาลีเป็นเนิร์ดตัวพ่อ เขาพูดเรื่องประวัติศาสตร์ของดินสอได้10 นาทีรวด และลิซ่าคือจะพูดยังไงดีล่ะ เธอน่ารัก แต่ไม่ปราดเปรื่องเท่าไหร่ แบบว่าครั้งหนึ่งเราคุยกันเรื่องไททานิกแล้วเธอก็ถาม มันเกิดขึ้นจริงๆเหรอ แบบว่ามันจมจริงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ คือคุณ get เนอะ แต่ฉันก็ชอบทั้งคู่ เรา3คนมีกันและกันให้พึ่งพา แถมยังมีหนุ่มคนที่ฉันแอบชอบด้วย ไมเคิลก็คือเทพประจำโรงเรียน หล่อเหลากีฬาดี มีรอยยิ้มบนใบหน้าอยู่เสมอ เขาไม่เคยใช้ตามองฉันเพราะแบบฉันเป็นใครพวกที่แพ้หางแถวไง แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็กลับตาลปัตรไป ฉันไปโรงเรียน และรู้ทันทีว่ามีอะไรผิดปกติ ทุกคนมองมาที่ฉัน ฉันเริ่มแตกตื่นและสงสัย นี่ฉันมีทิชชู่ติดรองเท้าอีกแล้วหรือยังไงเนี่ย แต่ไม่ใช่ค่ะ ชาลีกับลิซ่ามาหาฉัน ลิซ่าแทบจะกรี๊ดเพราะว่าตื่นเต้น พอล่าดูคลิปนี้สิ พวกเขาหันจอมือถือให้ดู รู้ไหมนั่นอะไร มันมีสาวคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนฉันเป๊ะๆกำลังเต้นอยู่ในคลับหนึ่ง จากนั้นก็ตีกับพวกเด็กแว้น และจากนั้นก็โดดลงสระน้ำทั้งเสื้อผ้าและจูบกับหนุ่มหล่อ ฉันแทบทำมือถือร่วงเลยตอนที่ดู ไม่ใช่ฉันนะ แต่ไม่มีใครเชื่อ ไม่มี ทุกคนเชื่อกันหมดว่าเป็นฉันเอง ขนาดครูใหญ่ยังเรียกฉันเข้าห้องแล้วก็พูดว่า พอลล่าทำอะไรแบบนั้นอีก เธอจะโดนไล่ออกนะ ฉันยืนงงแล้วก็คิดว่า เยี่ยม ฉันไม่เคยไปบาร์ แต่เกือบโดนไล่ออกซะอย่างนั้นน่ะ ฉันตัดสินใจตามหาสาวคนที่ดูเหมือนแฝดฉันคนนั้น เพราะยังไงฉันก็รู้ว่าเธอไม่ใช่ฉัน ตอนแรกขนาดชาลีกับลิซ่ายังดูไม่ค่อยเชื่อ แต่ในที่สุดก็เชื่อ พวกเรา3คนเริ่มสืบสวนดูกัน และพบว่าวิดีโอนั้นถ่ายในบาร์แถวนั้น แน่นอนว่าเราไปที่นั่นในตอนเย็น จริงๆแล้ววัยรุ่นไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสถานประกอบการแบบนี้ ขอบใจมากชาลี ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย ถ้าเราต้องสู้กับพวกเด็กแว้นล่ะ ฉันกรอกตาเลย จะยังไงเราก็ต้องเอาวิดีโอไปให้บาร์เทนเดอร์ดู อ๋อใช่ คนนี้บาบาร่า เธอเป็นขาประจำที่นี่ บาบาร่าเหรอ ชื่อของร่างแยกฉันนี่เองเธอโตกว่าฉัน 2-3 ปี แต่ดูเหมือนฉันเป๊ะเลย แต่ว่าที่ไม่เหมือนก็คือเธอดูจะหาความสนุกเป็น ปัญหาก็คือ เธอไม่กลับมาที่บาร์อีกเลยตั้งแต่เย็นนั้นและไม่มีใครรู้ว่าจะหาเธอยังไง ระหว่างนั้นเรื่องที่โรงเรียนก็ยิ่งเปลี่ยนไปจู่ๆทุกคนก็อยากเป็นเพื่อนกับฉันพวกเด็กป๊อปชวนฉันไปปาร์ตี้พวกครูก็มองฉันเหมือนเป็นสาวขาร็อกที่เดินหลงทางจนเข้ามาอยู่ในห้องเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือไมเคิลเขาเดินมาหาฉันหลังเลิกเรียนนึกภาพออกไหมไมเคิลมาหาฉันก่อนเนี่ยนะฉันสงสัยด้วยว่าเขามองฉันผิดเป็นคนอื่นหรือเปล่า ไงพอลล่าไม่รู้เลยนะว่าเธอเท่ขนาดนั้นในคลิปนั้นคือเธอเองใช่ไหม ในตอนนั้นฉันน่าจะบอกความจริงไปแต่รู้ไหมฉันทำอะไรฉันโกหกใช่แล้วล่ะฉันเองแหละเจ๋งเลยไว้เจอกันนะวินาทีนั้นทุกอย่างในตัวฉันก็เปลี่ยนเหมือนฉันกลายเป็นตัวเอกในหนังที่เคยดูเลยคือแบบว่าจู่ๆชีวิตฉันก็สดใสขึ้นมาและความฝันที่วาดเอาไว้ก็กลายเป็นความจริงฉันเดินกลับบ้านรู้สึกเหมือนมีปีกงอกออกมาจากกลางหลังเลยและสิ่งที่ฉันคิดออกก็คือถ้าไมเคิลชอบตัวฉันที่ห้าวๆแบบนั้นฉันก็จะเป็นอย่างนั้นจบข่าวพอถึงบ้านฉันรื้อตู้เสื้อผ้าทันทีฉันไล่ดูชุดที่มีและในที่สุดฉันก็หยิบชุดสุดแซ่บที่อยู่ในตู้รวมถึงเสื้อสายเดี่ยวที่แม่เคยบอกว่าทำให้ฉันดูโตเกินไปแล้วก็ยีนส์ขาดๆฉันมองตัวเองในกระจกฉันก็ไม่เห็นพอลล่าคนเก่าแล้วแต่เป็นบาบาร่าเวอร์ชัน2สาวจากวิดีโอที่ทุกคนชื่นชมและฉันก็ชอบมากแน่นอนว่าพ่อแม่ฉันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนี้พอลล่าอะไรเนี่ยหนูมีที่ยืนในโรงเรียนแล้วหนูเป็นดาวแล้วค่ะพวกท่านมองหน้ากันยิ้มแล้วก็บอกว่าดีใจกับฉันด้วยแต่ระวังตัวด้วยนะวันถัดมาฉันไปโรงเรียนในชุดสุดโฉบเฉี่ยวดูอวดดีและมั่นใจพอทุกคนเริ่มซุบซิบและจ้องฉันอีกครั้งฉันก็พูดเสียงดังใช่ในคลิปนั่นฉันเองทุกคนคลั่งไปเลยเพื่อนร่วมชั้นปรบมือหัวเราะเดินมาหาฉันขอจับมือจู่ๆฉันก็กลายเป็นคนอย่างที่ฝันเอาไว้มาตลอดแน่นอนชาลีกับลิซ่ามาหาฉันตอนช่วงพักตาโตเป็นไข่ห่าน พอลล่าเกิดอะไรขึ้นเหรอคือว่าตามสถิติแล้วการเปลี่ยนบุคลิกกระทันหันแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะสำหรับทุกคนทุกอย่างโอเคนะไมเคิลมาจีบฉันฉันก็เลยจะลองเป็นสาวเปรี้ยวในคลิปนั่นดูตามน้ำหน่อยนะพวกเธอดูลังเลพร้อมกับมองหน้ากันเองแต่ก็พยักหน้าจากนั้นมาทุกอย่างก็เกินควบคุมฉันเริ่มไปปาร์ตี้ที่เมื่อก่อนคงไม่มีใครชวนทุกครั้งที่ฉันเข้าห้องคนจะเฮกันเอ้าพอลล่ามาแล้วไมเคิลกับฉันเป็นแฟนกันและฉันรู้สึกเหมือนถูกหวยเลยแต่เอาจริงๆนะฉันว่ามันยังไม่พอฉันอยากได้รับความสนใจมากขึ้นอยากดูเจ๋งขึ้นในสายตาทุกคนมีจุดหนึ่งชาลีกับลิซ่าเจอเบาะแสเรื่องบาบาร่าและวิ่งมาหาฉันดูดีใจสุดๆพอลล่าดูสิเราเจอแล้วนะ พวกนายทำอะไรเนี่ยให้ใครรู้ไม่ได้นะว่าในคลิปนั้นไม่ใช่ฉันน่ะพวกเขาดูสับสนไปชั่วครู่แต่แล้วลิซ่าก็บอกว่าแต่ยังไงความจริงก็จะแดงอยู่ดีนะเธอเปลี่ยนไปนะพอลล่าทั้งคู่โกรธฉันและบอกว่าฉันทิ้งพวกเขาไปหาพวกเฮงซวยที่ชอบล้อเลียนทุกคนและพวกเขาไม่แน่ใจว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับฉันคนใหม่ไหมฉันโมโหเลยฉันเลยบอกว่าพวกเขาก็แค่อิจฉาเพราะคงไม่มีวันป๊อปได้เท่าฉันเราทะเลาะกันระหว่างนั้นแม่กับพ่อก็เห็นว่าฉันชอบไปไหนตอนเย็นๆและกลับบ้านดึกและสวมชุดที่พวกท่านบอกฉันว่าดูแรงเกินไปและเกรดของฉันก็เริ่มตกพอลล่าพักนี้ลูกเป็นอะไรเนอะพ่ออยากให้หนูเป็นผู้นำควรจะมีความสุขสิ เราทะเลาะกันหนักมากจนฉันเดินหนีกลับห้องตัวเองปิดประตูดังปังและไม่ยอมคุยกับพวกท่านแล้ววันหนึ่งฉันไปลานโบว์ลิ่งดังพร้อมกับพวกเด็กป๊อปคนอื่นฉันสนุกสุดๆทั้งเพลงน้ำอัดลมการเต้นมีช่วงหนึ่งก็มีคนตะโกนพอล่าไปเต้นบนบาร์สิแน่นอนว่าฉันไม่ลังเลเลยแล้วก็เริ่มเต้นทุกคนตะโกนแล้วก็สนุกกันจากนั้นก็มีคนเล่นมุกที่ฉันไม่ชอบและฉันก็มีเรื่องกับเขาได้ยินถูกแล้วทะเลาะกันจริงๆพอหมดเย็นนั้นเราก็โดดลงสระน้ำระหว่างที่ฉันจูบไมเคิลตอนตัวเปียกฉันคิดนี่แหละฉันใช้ชีวิตสุดมากแต่ว่าในวันถัดมาพอถึงโรงเรียนฉันก็รู้ว่าทุกคนจ้องฉันอีกครั้งแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าชื่นชมแต่เพราะถากถางฉันไม่รู้ว่าทำไมจนฉันได้ดูมือถือมีคนโพสต์วิดีโอฉันเต้นบนบาร์และจูบไมเคิลในสระน้ำที่แย่คือพวกเด็กป๊อปที่ฉันเป็นเพื่อนด้วยเป็นคนถ่ายในคลิปพวกเขาพูดจาแซะฉันด้วยดูยายพาวล่าสิมาดูกันว่าจะจบยังไงฉันไปหาพวกนั้นทำแบบนั้นทำไมอ่ะจะตกใจอะไรอ่ะเราพยายามทำให้เธอทำอะไรไร้สาระมาสักพักแล้วและได้ผลสักทีฉันเลยเพิ่งรู้ตัวว่าพวกเขาไม่ได้แคร์ฉันเลยฉันไม่ใช่เพื่อนพวกเขาฉันเป็นแค่ของเล่นให้พวกเขาหัวเราะหลังเลิกเรียนฉันโดนเรียกไปห้องครูใหญ่อีกครั้งและเขาโกรธจัดเลยพาวล่าเธอทำเกินไปแล้วนะพฤติกรรมของเธอนั้นร้ายแรงเกินรับได้เธอโดนไล่ออกแล้ว คำพูดเขาดังก้องในหัวฉันเหมือนกับเสียงฆ้องขนาดใหญ่ตอนที่ฉันกลับบ้านพ่อแม่ก็รู้เรื่องแล้วพวกท่านตวาดว่าฉันคือความอับอายของครอบครัวอยากให้หนูเปลี่ยนไม่ใช่เหรอแต่พวกท่านไม่ยอมฟังด้วยโทสะฉันออกจากบ้านกระแทกประตูแล้วก็หนีไประหว่างที่เดินอยู่บนถนนฉันก็หยุดคิดไม่ได้ฉันทำอะไรลงไปไม่สมกับเป็นฉันเลยฉันแค่อยากจะได้ความสนใจอยากให้ใครเห็นอยากรู้สึกสำคัญแล้วมันพาฉันไปไหนฉันโดนไล่ออกโดนพ่อแม่โกรธชาลีกับลิซ่าไม่คุยกับฉันแล้วนั่นเพราะว่าฉันอยากจะเป็นคนที่ตัวเองไม่ใช่ฉันคิดว่าเรื่องคงไม่แย่ไปกว่านี้แต่แล้วก็มีเด็กสาวโผล่มาฉันมองเธอแล้วก็ค้างไปเพราะว่าเธอเหมือนฉันส่องกระจกเลยเธอนั่นไงบาบาร่าคนในวิดีโอเธอเองก็แปลกใจว้าวเราเป็นแฝดกันได้เลยฉันเห็นคลิปเธอแล้วมันทั้งแปลกแล้วก็น่าขนลุกเลยเหมือนเงาฉันมีชีวิตของตัวเองฉันรีบบอกเธอว่าชีวิตฉันตอนนี้มันอยู่ในช่วงตกต่ำถึงขีดสุดเพราะว่าความเหมือนกันจนบ้าบอของเราเรื่องที่โดนไล่ออกจากโรงเรียนเรื่องที่พ่อแม่โกรธฉันและเพื่อนก็ทอดทิ้งฉันนั่นเพราะว่าทุกคนคิดว่าฉันคือสาวในวิดีโอบาบาร่าฟังฉันและเอาจริงๆนะเธอดูไม่ดีใจกับชื่อเสียงของเธอเหมือนกันเธอบอกว่าเธอชอบปาร์ตี้แต่ตำรวจจับเธอหลังจากเรื่องที่บาร์และเธอก็อยู่หลังตารางหลายวันเลยทีเดียวฟังนะชีวิตของฉันแบบว่ามันคือทางตันฉันเป็นพวกชอบปาร์ตี้ตั้งแต่ตอนเรียนแล้วรู้ไหมตอนนี้ชีวิตฉันเป็นยังไงฉันไม่มีทั้งเงินไม่มีเพื่อนมีแต่ปัญหามากมายเลยฉันมองเธอแล้วรู้ว่าจริงของเธอแล้วและถ้าฉันเดินตามรอยเท้าเธอก็มีแต่ทำลายชีวิตตัวเองจริงของเธอนะฉันเองก็ได้สัมผัสมาแล้วจากนั้นบาบาร่าก็แนะนำบางอย่างอยากให้ฉันช่วยแก้ปัญหาให้เธอไหม ฉันไม่รู้ว่าจะตอบรับยังไง แต่ลึกๆ ฉันเกาะความหวังนั้นไว้เหมือนกับห่วงยางชูชีพ วันถัดมาเราสองคนไปที่โรงเรียน ฉันรู้สึกเหมือนเรื่องสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นเลย เราเดินเข้าห้องครูใหญ่ และบาบาร่าก็พูดทันที ในคลิปนั้นไม่ใช่พอลล่าค่ะ เป็นฉันเองละค่ะ ฉันคิดว่าครูใหญ่จะไล่เราออกไป แต่ว่าฉันก็ต้องแปลกใจที่เขาพูดอย่างใจเย็นว่า ตอนนี้เขารู้ความจริงแล้ว ฉันก็กลับมาเรียนได้ ตอนที่เราออกจากห้องครูใหญ่ ไมเคิลรอเราสองคนตรงทางเดิน เขามองฉัน ฉันก็รู้ว่าต้องทำอะไร ฉันบอกความจริงกับเขาว่าฉันโกหก ว่าคลิปนั้นมันไม่ใช่ฉัน ไมเคิลดูเหมือนเพิ่งโดนฉันตบเลย เธอโกหกฉันน่ะ เขาเดินไปโดยไม่ได้ให้โอกาสฉันพูดอย่างอื่นเลย แล้วรู้ไหมมันเจ็บนะ แต่ฉันไม่โกรธ เพราะว่าฉันทำพลาดเอง และรู้ว่าโทษได้แต่ตัวเอง ฉันหันไปหาบาบาร่าและขอบคุณที่เธอช่วย ฉันมีโอกาสแก้ไขชีวิตตัวเอง เธอก็เหมือนกันนะ ยังไม่สายที่จะหยุดนะ ขอบคุณนะ พอถึงบ้านฉันก็คุยเปิดใจกับพ่อแม่ แบบที่ไม่ได้ทำนานแล้ว ขอโทษค่ะ หนูก็แค่อยากเป็นดาว แค่พักหนึ่งก็ยังดี แต่มันก็ไม่จริง และไม่ได้อะไรดีๆเลย พ่อแม่กอดฉันและบอกว่าพวกท่านดีใจที่ฉันคิดได้ วันถัดมาฉันมาแต่งตัวแบบตัวเองมาเรียนไม่ใช่แบบบาบาร่า ฉันไม่ได้แต่งหน้าจัดๆด้วย ฉันเดินไปหาชาลีกับลิซ่าขอโทษทั้งคู่ และบอกว่าฉันโง่เองและอยากให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน แน่นอนว่าตอนแรกทั้งคู่ทำทีว่ายังโกรธฉันอยู่ แต่ในที่สุดก็ยิ้มแล้วเราก็กอดกัน จากนั้นพวกเด็กป๊อปก็เจอเรา ดูอยู่นี่ไง พวกเฮยแล้วก็แก๊งน่าสมเพชกลับไปเป็นพวกนอกคอกเป็นยังไงล่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าจะเงียบเอาไว้ แต่บางอย่างในตัวฉันก็ดีดขึ้น รู้ไหมพวกนายมันก็เป็นแค่พวกกลับกลอกนิสัยเสีย ที่ยอมแม้กระทั่งหักหลังคนอื่นได้ตลอดเวลา เพื่อเรียกยอดไลค์หรือว่าวิดีโองี่เง่าไม่พอนะไอ้ความเท่นั่นก็แค่โชว์ของฉันไปคบกับคนที่จริงใจดีกว่าไม่เหมือนพวกนายหรอก แล้วรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น นักเรียนคนอื่นเข้าข้างฉัน ผู้ที่ได้ชื่อว่าเด็กป๊อปเดินจากไปมือเปล่า ฉันดีใจที่ไม่ปล่อยให้พวกนั้นรู้สึกว่าตัวเองชนะ ในวันนั้นหลังจากเลิกเรียน ไมเคิลก็มาหาฉันอีกครั้ง ฉันคิดว่าเขาจะไม่คุยกับฉันแล้ว แต่เขาก็ดูเสียใจ พอลล่าฉันชอบเธอนะ และอยากจะอยู่กับเธอ แต่ขอร้องล่ะอย่าโกหกฉันอีกเลยนะ ฉันเกือบร้องไห้เลยทำไมนายไม่เคยสนฉันมาก่อนล่ะ ฉันชอบเธอมาตลอด ฉันแค่ไม่กล้าไปคุยกับเธอสักทีน่ะ รู้ไหมตอนนั้นฉันถึงได้รู้เรื่องสำคัญ หลังฉันด่าพวกเด็กป๊อปไปแบบชุดใหญ่ และเลิกเสแสร้ง ตอนนั้นฉันก็เป็นคนป๊อปแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าฉันพยายามเท่ แต่เพราะว่าทุกคนรู้ว่าฉันจริงใจ ฉันรู้แล้วว่าถ้าคุณเสแสร้งเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเอง เพื่ออยากให้ใครสักคนยอมรับ เราจะเสียความเป็นตัวเอง และทุกสิ่งที่สำคัญไปได้ง่าย ๆ เลย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงก็คือการซื่อสัตย์กับตัวเอง แม้ว่าตอนแรกมันจะยาก มีแต่ความจริงใจที่จะทำให้คุณได้เพื่อนแท้และความนับถือค่ะ